ตอนที่หนึ่งบุพวาสนาในยามเช้าตรู่ของฤดูใบไม้ผลิป่าท้อสิบหลี่ถูกปกคลุมด้วยหมอกบางๆดอกท้อสีชมพูบานสะพรั่งเต็มพื้นที่เสียงนกร้องเจ้ยแจ้วเติมเต็มความเงียบสงบของป่าใหญ่หลี่เม่ยหญิงสาววัยยี่สิบปีสวมชุดผ้าฝ้ายสีอ่อนกำลังเก็บดอกท้อที่ร่วงหล่นจากต้น เพื่อทำยาวิเศษตามที่ยายของเธอสั่งสายตาของหลี่เม่ยเต็มไปด้วยความตั้งใจแต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมาเธอก็สะดุดตากับชายหนุ่มคนหนึ่งที่นอนหมดสติอยู่ใต้ต้นท้อใหญ่ ชายหนุ่มคนนั้นมีใบหน้าหล่อเหลาเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งและมีบาดแผลหลายแห่งดูเหมือนเขาจะได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้หลี่เม่ยตกใจแต่ก็รวบรวมความกล้าเข้าไปใกล้ท่านท่านเป็นอะไรหรือไม่หลี่เม่ยถามด้วยความห่วงใยชายหนุ่มค่อยๆลืมตาขึ้นมองเห็นหลี่เม่ยเขาพยายามพูดแต่เสียงของเขาแหบแห้งข้า ข้าเป็นทหารออกรบและถูกข้าศึกไล่ล่าโปรดช่วยข้าด้วยหลี่เม่ยตัดสินใจไม่ลังเล เธอพยุงชายหนุ่มไปที่กระท่อมไม้ไผ่ของเธอซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากป่าใหญ่ภายในกระท่อมหลี่เม่ยจัดการทำแผลให้ชายหนุ่มด้วยความระมัดระวัง เธอใช้สมุนไพรที่เก็บจากป่าและความรู้ที่ได้รับจากยายในการรักษา ท่านชื่ออะไรหรือหลี่เม่ถามขณะทำแผลชายหนุ่มเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยเสียงอ่อนแรงข้าชื่อหยางซินขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยเหลือข้าคือหลี่เม่ยไม่เป็นไรข้ายินดีช่วยเพราะท่านบาดเจ็บข้าไม่ใช่คนใจดำจะทอดทิ้งคนอ่อนแอช่วยตัวเองไม่ได้อย่างท่านได้เช่นไร นางตอบแบบไม่ลังเลและมั่นใจในฝีมือการรักษาของตน หยางซินมองหน้านางพลันคิดในใจว่าแม่นางผู้นี้ช่างวาจาฉะฉานนักไม่เกรงกลัวใครแต่ดีที่นางมีจิตใจเมตตาหยางซินยิ้มบางๆก่อนจะหลับตาลงด้วยความเหนื่อยล้าหลี่เม่ยเฝ้าดูแลเขาอย่างใกล้ชิดในระหว่างที่เขาพักฟื้นหยางซินสลบไปหลายวันจากความเมื่อยล้าและพิษของบาดแผล หลายวันผ่านไปหยางซินเริ่มฟื้นตัวเขาเล่าเรื่องราวของตนเองให้หลี่เม่ยฟังข้าเป็นทหารที่ถูกส่งไปออกรบแต่การศึกไม่เป็นไปตามแผนข้าถูกข้าศึกไล่ล่าและบาดเจ็บจนมาถึงที่นี่หยางซินกล่าวด้วยความจริงใจหลี่เม่ยมองเขาด้วยสายตาอ่อนโยนข้าเข้าใจการศึกย่อมมีความเสี่ยงท่านโชคดีที่รอดมาได้ หยางซินยิ้มใช่ข้าโชคดีที่ได้พบเจ้าเขามองหน้าและสบตานางสายตาของทั้งคู่จ้องมองตรงกันโดยบังเอิญทำให้หลี่เม่ยเขินอายจนแก้มนางเป็นสีชมพูระเรื่อดั่งลูกท้อ ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มพัฒนาไปในทางที่ลึกซึ้งขึ้นแต่หลี่เม่ยยังไม่รู้ถึงฐานะที่แท้จริงของหยางซินซึ่งเป็นรัชทายาทแห่งอาณาจักรหลงหลินเขาจำเป็นต้องปกปิดฐานะของตนเองเพราะเกรงว่าจะทำให้นางต้องเดือดร้อนหยางซินรักษาตัวจนกระทั่งหายดีแล้วแต่เขายังไม่ได้เอ่ยลาจากนางด้วยความที่เขาเองรู้สึกมีความสุขและอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับหลี่เม่ยที่ป่าท้อแห่งนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งหลี่เม่ยเองได้เป็นฝ่ายตัดสินใจพูดความในใจที่ตนเองรู้สึกอึดอัดและเก็บกดเอาไว้คนเดนีเยาวมาหลายวันนางเอ่ยคำพูดกับหยางซินด้วยน้ำเสียงกระอึกกระอักด้วยความที่ไม่กล้าพูดสิ่งที่นางเก็บอยู่ในใจหยางซินนิ่งฟังนางอย่างจดจ่อดวงตาของเขาจ้องมองใบหน้าอันอ่อนหวานของนาง เหมือนจะอ่านความในใจของหลี่เม่ยได้เจ้าพูดออกมาเถิดข้ารอฟังเจ้าอยู่หลี่เม่ยพูดพลางหลบสายตาลงต่ำไม่กล้าสบตาเขาข้าข้าคิดว่าท่านท่านเองก็หายดีแล้วทำไมท่านถึงยังยังไม่ไปจากข้าสักทีล่ะหยางซินได้ฟังนางพูดแบบนั้นในใจเขาก็อดคิดไม่ได้ว่า หรือข้าเองจะทำให้นางลำบากใจแต่เขายังไม่ตอบคำถาม นางปล่อยให้นางพูดระบายความในใจต่อไป คือที่ข้าพูดแบบนี้ใช่ว่าข้าจะรังเกียจท่านแต่ข้าเป็นหญิง มีชายหนุ่มอย่างท่านมาอาศัยอยู่ด้วยหลายวันข้าเกรงว่าคนที่ผ่านมาเห็นเข้าจะเข้าใจผิดหลี่ไม่ทั้งพูดพลางใบหน้าของนางมีสีชมพูระเรื่อ หยางซินจึงตอบนางไปว่าเจ้าจะให้ข้าทำเช่นไรในใจของเขาเองผูกพันกับนางและไม่อยากจากนางไปในตอนนี้ถ้าเช่นนั้นข้าเองเป็นหญิงตัวคนเดียวอาศัยอยู่ในป่าตามลำพังไม่มีใครเป็นหลักให้พึ่งพาถ้างั้นถ้างั้นท่านจะแต่งงานกับข้าเพื่ออยู่กินฉันสามีภรรยาได้ไหม หยางซินได้รับรู้ความในใจของนางเช่นนั้นเขากลับรู้สึกยินดีอยู่ในใจลึกๆก่อนจะตอบรับคำนางไปได้ได้สิข้ายินดีจะแต่งงานไหว้ฟ้าดินกับเจ้าหลี่เม่ย ทั้งสองสวมกอดกันอย่างไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อนหยางซินเองก็รู้สึกรักนางอย่างจริงใจแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆแอบแฝง ทั้งสองนั่งอยู่ในความเงียบสงบมองดูดอกท้อที่ร่วงหล่นรอบตัวความรักของพวกเขาเริ่มเบ่งบานท่ามกลางความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า